เฮ้ยมันแจกการ์ดอีกนี่ว่า
เออ
โอ้ไม่ได้รับเลย หาทองมา ทองมา โอ้ไม่ทอง คือการ์ดยิ่งอัพมันยิ่งดีใช่ไหม
มาแล้ว เออ ก็แรงขึ้นอ่ะ
โอ้โหเปิดไม่เป็นเลย
Friends versus Friends.
Ha! Another challenger.
เอาวะ ได้การ์ดดีแต่แรก
All aboard!
การเรา
ได้ Berserk แล้วก็ได้ปืนคู่ แล้วก็ระเบิด แล้วก็ลูกซอง
มึงดูฝั่งโน้นดูฝั่งนี้ โดนลมบอก
โดนลุมว่ะ
Ding, ding, ding!
ร้อย โดนลุมป่ะ
โดนโดนโดน ตายตาย
เออกูเห็นแล้วแหละ
Packing light, I see. Hey, not cool. Not cool at all.
เอ้า มึงตายตอนไหน
นานละ
ไม่บอก
กูได้ปืนคู่ว่ะเจอกัน
ได้ได้ไงวะ
ไอ้การ์ดกาเบตเราต้องขยะ ทิ้งใช่ไหม
เราทำเออต้องทิ้งไง
ปืนมาดีว่ะ
เฮ้ยมันมี turret วะ
จะตายแล้ว สู้กับมึงยังไม่ไหวเลย
Son of a bitch, I'm in.
Hey,
<laughs>
not cool. Not cool at all.
เอ้ยถ้าบูบูอยู่กูมี การ์ดแล้วเนี่ย
ได้เลย
ทำให้มัน max หมดได้
อ๋อเจ๋วเลย
พูดผิดวะใช้ไปแล้ว <laughs> ไม่มีแล้ว
ดีดีดี
ไม่มีระเบิดเลย แต่จะได้บูนะ
มีปืนกล
Whoa, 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 wait, what the?
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โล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 
I didn't sign up for this.
เออตัดกันเยอะ
Yep, I've got moves.
ๆการหมด แล้วเนี่ย
Simmer down now.
เสียงตอนสโลว์มันดีว่ะ
เออ กูมี slow reload
กูมีไฟกับเดินไม่มีเสียง
ทำไมมึงมีการ์ดดีกว่ากูไม่เคยเจอ เอ้ยมึงมานี่ร้อยมันบุกดีกว่า ยืนตรงนั้นเราเสียเปรียบ มายัง
Got another one for ya.
เฮ้ยมันเล็งอยู่
กูมีระเบิดเดี๋ยวรอนมาแล้วป่ะ
ไป
ยังไม่มาใช่ไหม
มาแล้วมันข้ามมาแล้ว นี่โคตรแรง
Kills. Oh yeah, looks like it's payday.
ใช้เบอร์เซิร์ก
You've got moves.
ระเบิดโดนตัวเอง
Give you that.
<laughs>
เวน
ออกเถอะไปสู้คนอื่นดีกว่า <laughs> สติ๊กกับคอ
ออกใช่ไหม
เออ จะไปจัดจัดการก่อนไหม หรือว่าเล่นก่อนก็จัดทีเดียว
กดใช้ก่อนเผื่อกาเขา
Hey, whoa, whoa, wait, what the?
เฮ้ยมันก็โลมันก็โล
A load of this.
ตัวไหนหรอ
ตัวขวา
Jumped! Nice one, friend.
แพ้ลาบเลยว่าเราซ้อมกันเองให้มันเก่งๆกัน
<laughs>
ยิงไม่โดนเลยวะผมมันการ์ดมันดีอยู่
เออไอ้มันบุกแล้วมันบุกแล้ว
You're gonna tasty treat for you. Whoa, whoa, wait,
ตายตัวนึงโลมากกูโลมาก โอ้หน่อยโอ้โอ้โอ้หน่อยโอ้
เฮ้ยไม่ตายแล้วสิ ยิงโดนหลายนัดแล้วนะ
Night night. You've got moves. I'll give you that.
ไปซ้อมก่อนไหม
เออ
ช็อตกันยิงโดนหลายนัดนะ อืม
อะไร
มาเล่นเลยมา
ว่า ซ้อมยิงก่อนไหม
บอก มาเลย
ไปเลย
Friends versus friends.
การดไม่ดีเลย
Best of luck, Buttercup.
ด่านอะไรอะ
And how are we all doing tonight?
ด่านบนรถ
ทำไงวะ มึงก็อยู่คันอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วก็มาหากันนะ โอ้ยใจเย็น
โอ้โห
That is
หัวกูทีเดียว
that was cool, huh? Ooh la la, been watching Cash's Corner, I see.
เดี๋ยว
แรงจริง
อืม เฮ้ยกูอยากรู้ว่าอันนี้เป็นไง
เบอร์ห้าแปดบิต
เล่นได้ปะ สวยพับลองแคปมาดูดิมันสวยปะ
ได้ มัน เป็นแปดบิตเลย
อยากเห็นเหรอเป็นไงวะ
เบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ย
แคปมาดูดิ
ส่งไปแล้ว
พร้อมยัง
เออ
เฮ้ยโคตรแรง
เอออะไรมึงวะ
That all you got?
ลูกโม่
Well,
อ๋อ
now we're stuck in this together.
ยิงโดนหัว
การ์ดเต็มมือเลย
ใช้ใช้บ้างดิ
เอาเหี้ยใช้ผิดเอ้ย
<laughs>
การ์ดดีแล้วด้วย
อ้าว สวยแล้วไง
Here's a tasty treat for you.
อ้าวตกรถตาย
Sure you know what you're doing?
เรียบร้อ ย
Not cool. Not cool at all.
ต่อให้เหรอ
เออ
Hey, whoa, whoa, wait!
<laughs> ไม่เห็นเหรอหรือว่าไง
กูยิกูยิงนะกูไม่ได้เดิน
Nice one, friend.
ไม่กรรม
ยิงแต่อยู่ใกล้ๆก็โดนว่ะ
Same time next week?
Brutal.
ยังสู้ไม่ได้เลย
Friends versus Friends.
เพลงมันมันดีว่ะ
Ha! Another challenger.
Ready, two, rock!
Ah! Duck
เออยิงแม่นขึ้นเหรอ
เหมือนเดิม
Anderson!
มากูตายเร็วจังอ่ะ
That was cool, huh?
หัวโต
Ooh la la, been watching Cash's Corner, I see.
มึงก็โต
<laughs> นี่มันก็ไม่ได้พิกเซลมากนี่หว่าเดิมทีมันก็พิกเซลอยู่แล้ว
Ah! Fight, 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 fight!
ตายได้ไง
ใช่ปะ
ตายได้ไง
Sure you know what you're doing?
ไม่ตัวแดง
Nice one, friend.
ไม่ใช่อะไรวะ
Berserk Berserk
มันช่วยอะไร
ยิงแรงขึ้นแต่ว่าก็รับ damage แรงขึ้นเหมือนกัน
อ้าว
No, I'm not making. Yep, I've got moves.
เอาเรือ
Well, now we're stuck in this together.
ยิงไม่หยุดเลย
<laughs> เฮ้ยทำแรงเหรอ
เฮ้ยแอบแอบเลือกการ์ดอยู่อะ
เออ
โอ้โหพยาบาลเยอะจังวะ โอ้ยตายเลยเกือบตาย โอ้โหติดต้นไม้
Same time next week?
Zero out of five
เกือบตาย
จบแล้วเหรอ
stars.
แล้วก็สามสาม
โอ้โห
ไอหนึ่งในสามไอสองในสาม
อะไรเนี่ย
อันนี้เจอบ่อยตอนนี้ ออกมาเยอะไหม
โอ้การ์ดดีๆนะดิ
Friends versus friends.
เออเจอสองตาแล้ว
Ha! Another challenger.
Let's spike this punch.
ใครลดเลือดกู เลือดกูเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
Hey! That all you got?
Finally, a little flavour.
โดนอะไรวะ
ฮะ
โดนอะไรนี่
Berserk ไงใช้ Berserk แต่
งั้นโดนโดน damage โดน damage เยอะขึ้น
ยิงกู เออโดน damage เยอะ เนียนเนียน
เฮ้ย
โอ้
Encore!
Okay, not cool. Not cool at all.
ไม่เหมือนไม่เหมือน
Here's a tasty treat.
อื้อหือตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาใหญ่
กูไม่รู้ว่าการ์ดอะไรอะ
โอ้โหเชือกขาดอย่างก็
<laughs> กูกดมาตุการ์ดอะ
That was cool, huh?
มึงเจอไอ้นี่ใช่ไหม
เออไม่รู้ว่าการ์ดอะไร
Standard issue.
การนี้มาช้าไป
เดี๋ยวใจเย็นดิ
หมดเอาหมด ปืนมึงแรงอย่างวะ
ลูกโม่ เฮ้ย กดผิดว่ะ
เฮ้ยเล็งนานจังแล้ว
กดหนึ่ง
โอ้โหเล็งขนาดนี้ เลิกให้ชนะเลยดีกว่า โอ้โหไม่ตาย
โอ้ เกือบตาย
Just as predicted.
เกือบตายแปดสิบเกือบตาย
มาลืมไปหิว เนี่ยด้านใหม่
Friends versus friends.
เฮ้ยลืมไปเอาผ้าออกว่ะ
อะไร
Best of luck,
กูอบผ้าไว้เชื่อผ้าอับ
Buttercup.
พรุ่งนี้ไม่มีใส่
Stir it up a bit.
ดีป่ะ
จบไปแล้วไป
เออ
เจอ
Hey, what that?
Fight, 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 fight.
<laughs> แม็กเดียวหมด
Oi, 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 oi.
Nice one, friend.
เปิดช้าจัง
Whoa, whoa, wait, what the?
เฮ้ยโกบอยล่านะเว้ย
Bulletproof! Hey, not cool. Not cool at all.
ต่างนิดเดียวเอง ไม่มีปืนแล้ววะ
เอาใหญ่เอาใหญ่ ปืนสั้นเอาใหญ่ มึงไม่ตายเลยเหรอ
<laughs>
That was cool, huh?
เริ่มเท่าไหร่ห้าร้อยอ่ะ
Oh,
กูหิว
kitten's got claws.
Ah, hey!
กูเน้นทุกดอกอะนะโดนทุกนัดเลยนะ
That was huh?
Finally, a little flavour.
ดูเลือดดิ
แล้วอะไร
เหลือห้าเหลือห้า
โอ้ยสัตว์ได้นัดสุดท้าย เน้นขนาดนี้แล้ว
เออ
Oh, oh, got the
<laughs>
hands at
Treat for ya.
เออเฮ้ ย
Is this how you act on an empty stomach?
Don't get used to it.
เอาผ้าก่อน
เออ